สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง ปลดอาวุธคสช.กับจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ ประชาธิปัตย์ แนวทางการเมือง ควันความว่าด้วยร่างรัฐธรรมนูญยังไม่จางหาย ก็ตามมาด้วย แฮชแท็ก ปลดอาวุธคสช.พลันที่สภาผู้แทนราษฎร บรรจุร่างพรบยกเลิกประกาศ และคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย นั่นหมายถึงความร้อนแรงที่จะมีการรื้อฟื้นบรรยากาศทางการเมืองในห้วงหลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ให้หวนกลับคืนมา เป็นการหวนกลับมาในที่ประชุมและเวทีแห่งสภา ความคิดในการยกเลิกประกาศและคำสั่งของคสช.เป็นความมุ่งมั่นและตั้งใจ ไม่เพียงแต่จะมีการยืนยันจากนักการเมืองในปีกของประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง หากแต่พรรคอนาคตใหม่ก็เคยพยายามมาแล้ว แต่ถูกสกัดกั้นเต็มเรี่ยวแรง แม้การเคลื่อนไหวภาคประชาชนโดยไอลอ ก็ใช่ว่าจะราบรื่น ทั้งๆที่สามารถล่ารายชื่อได้ครบตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ พอศสองห้าหกศูนย์ และเสนอต่อประธานรัฐสภาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม แต่กว่าจะเข้าสู่ระเบียบวาระก็เดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ ปฏิบัติการครั้งนี้แม้เป้าหมายคือปลดอาวุธคสช.แต่ผลสะเทือนนั้นลึกซึ้งกว้างขวาง บทบาทของพรรคพลังประชารัฐ บทบาทของพรรคภูมิใจไทย บทบาทของพรรคชาติไทยพัฒนาอาจไม่อยู่ในความหวังในสังคมมากนัก น้ำหนักจะอยู่ที่บทบาทของประชาธิปัตย์มากกว่า ท่ามกลางการอภิปรายอันเข้มข้น ไม่ว่าจะมาจากพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะมาจากพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะมาจากพรรคประชาชาติ สายตาย่อมทอดจับไปยังประชาธิปัตย์อย่างเป็นพิเศษ ความพิเศษของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่สถานะแห่งสถาบันของประชาธิปัตย์เอง พรรคประชาธิปัตย์ต้องการประชาธิปไตยสุจริต และต่อต้านประชาธิปไตยทุจริต คำถามก็คือประกาศและคำสั่งของหัวหน้าคสช.ถือเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่ และอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุด ข่าวลือข่าวปล่อยจากพลังประชารัฐ สะท้อนรอยร้าวภายในพลังประชารัฐ ทำไมข่าวลือเรื่องการย้ายพรรคจึงยังดังกระหึ่มมาจากภายในของพรรคพลังประชารัฐทั้งๆที่ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณล้วนยืนยันในความสัมพันธ์อันแนบแน่น แนบแน่นและยาว ตั้งแต่อยู่ในกองทัพผ่านบุรพาพยัคฆ์ แนบแน่นตั้งแต่ร่วมกันทำรัฐประหารเดือนพฤษภาคม ห้าเจ็ด กระนั้นก็ยังมีข่าวลือปล่อยออกมาว่ากลุ่มสามมิตรที่นำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ยังคิดกลับคืนถิ่นเก่าและลือว่านายวิรัชรัตนเศรษฐ์ อาจไปซบพรรคภูมิใจไทย วงการการเมืองมองว่าข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาลักษณะนี้สะท้อนการเคลื่อนไหว แต่เป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะต่อรองและเพิ่มมูลค่าทางการเมือง เป้าหมายหนึ่งมุ่งไปยังโอกาสที่จะ ได้ หากมีการปรับครม.เป้าหมายหนึ่งมุ่งไปยังการจัดลำดับบัญชีรายชื่อ ในอนาคตอันใกล้ เป็นการต่อรองไปยังระดับหัว ซึ่งยึดกุมกลไกการนำพรรค หนึ่ง ย่อมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และสอง ย่อมเป็น พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หากจับอาการจากการให้สัมภาษณ์ ร่วมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ล่าสุด ทั้งสองมิได้ปฏิเสธความขัดแย้งที่เกิดขึ้น และดำรงอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐ เพียงแต่ ยอมรับว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างกลุ่มตนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เนื่องจากมีความมั่นใจเป็นอย่างสูงว่า จากการบริหารจัดการโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค สภาพการได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีและเป็นคุณ ข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาเป็นความไม่พอใจ ของบางกลุ่ม บางฝ่ายภายในพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงภาวะ ไม่ลงตัวภายหลังมีการปลด รัฐมนตรีมากกว่า ความหมาย ไม่ว่าจะมองจากแต่ละถ้อยคำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ไม่ว่าจะมองจากสภาพความเป็นจริงที่ดำรงอยู่ภายในของพรรคพลังประชารัฐ สะท้อนให้เห็นว่า รอยร้าวที่แตกแยกอย่างไม่สมานแนบแน่น ปมเงื่อนอยู่ที่ตำแหน่งรัฐมนตรี ที่ขาดหายไปอย่างน้อยก็สองที่นั่ง และรวมถึงการยังไม่ลงตัวในดุลแห่งอำนาจภายในพรรค นี่ย่อมเป็นงานที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องบริหารจัดการ ความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์ไหวไหม ธรรมนัสบุกสุราษฎร์เปิดตัวผู้สมัครลั่นปักธงพลังประชารัฐยกจังหวัด ที่โรงแรมแก้วสมุทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ลงพื้นที่พบปะสมาชิกพรรค และว่าที่ผู้สมัครสสเขต หนึ่งถึงหก สุราษฎร์ธานี ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ขอบคุณชาวสุราษฎร์ธานี และตัวแทนสมาชิกพรรคทุกคนที่ให้การต้อนรับอย่างเป็นอย่างดี ทำให้เห็นว่าการทำงานของตนมีผลทำให้ทุกคนเกิดความเชื่อใจ ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่จะรวมพลัง ในการได้รับความไว้วางใจเป็นตัวแทนของประชาชนในฐานะฝ่ายรัฐบาลอีกครั้ง โดยเป้าหมายหนึ่งเดียว คือการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องฐานราก ที่ถือเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศมากที่สุด ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรายได้ของประเทศ แต่กลับต้องเจอภาวะผลผลิตตกต่ำ ไม่ได้ราคา โดยเฉพาะภาคใต้ที่มีอาชีพปลูกปาล์มและยางพารา ยังต้องประสบปัญหา ส่งผลต่ออาชีพรายได้และปากท้อง ร้อยเอกธรรมนัสยังกล่าวอีกว่า ก่อนหน้านี้ตนเคยได้รับร้องเรียนจากประชาชนในอำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อยู่ในที่ดินสปก.ไม่มีบ้านเลขที่ทำให้น้ำไฟเข้าไม่ถึง เมื่อทราบเรื่องการลงพื้นที่จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการทันที เพื่อให้พื้นที่เกิดความเจริญ เชื่อว่าการมีตัวแทนสสแต่ละเขตเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้พรรคพลังประชารัฐ เข้าถึงปัญหาของประชาชนได้อย่างทั่วถึง ไม่ใช่แค่การมองภาพรวมของจังหวัด แต่ต้องมองให้ลึกถึงความเดือดร้อน โดยเฉพาะการลดขั้นตอนการทำงานของรัฐบาล ที่ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างล่าช้า ผมเชื่อว่าครอบครัวพลังประชารัฐจะสร้างพลังพัฒนาสุราษฎร์ธานีทั้งหกเขต จะช่วยทำให้พี่น้องฐานราก อิ่มท้อง มีอาชีพ มีรายได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น ร้อยเอกธรรมนัสกล่าว ด้านนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ เหรัญญิกพรรคกล่าวว่า พลังประชารัฐพร้อมส่งผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานีลงทุกเขต และในอนาคตไม่ว่าตนและร้อยเอกธรรมนัสจะอยู่ในตำแหน่งการเมืองอีกหรือไม่ จะยังเดินหน้าแก้ปัญหาที่ดินทำกินให้กับชาวบ้านต่อไป เพราะเป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่มีใครแก้ได้ ที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสดำเนินการอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ เพื่อยึดคืนที่ดินจากนายทุนกลับมาให้กับประชาชน ให้ได้มีที่ทำกินรวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะดูแลตั้งแต่ในครรภ์มารดา จนถึงเชิงตะกอน การแก้ปัญหาความยากจน อย่างยั่งยืน และแก้ปัญหาของสินค้าทางการเกษตร ต้องมีตลาดนำ มีตลาดส่งออก และการแปรรูปสินค้า ทั้งนี้ไม่ได้ต้องการอำนาจ ไม่ได้ต้องการผลประโยชน์ แต่เรามาแก้ปัญหาเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง โดยเป้าหมายเดียวกันก็คือการแก้ปัญหาอย่างไรให้ประชาชนอยู่ดีกินดีแบบยั่งยืน ปัจจุบันสสทั้งหกเขตของสุราษฎร์ธานีเป็นของพรรคประชาธิปัตย์